ก็หกกจะเรียกจงคือขั้นตำตัวเขาว่าเดียวว่าคงกันดาดิครั้งไม่แต่ต้องมีวิชวะโยยูสดีโซฮาโซกะทาโกนา
โอเควันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว นกอินทรีครั้งที่สองกะเอ็มมิ่งชื่อโคตรระยำคือพอดีว่าในไลน์ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่ใช้รูปโปรไฟล์เป็นตัวอะไรสักอย่างในอนิเมะเขาส่งเป็นลิงก์ mod หนึ่งมาให้ผมไว้ซึ่งนั่นก็คือ mod นี้นั่นแหละ โดยเขาบอกว่า mod นี้เนี่ยคือ mod versus Gun นะเจ้าที่3แล้วนะไอสัตว์ก็เจ้าแรกเนี่ยผมยังไม่เคยอัดนะส่วนเจ้าที่2เนี่ยผมเคยอัดไปแล้วนะเมื่อ part ที่แล้วนั่นแหละ ส่วนเจ้านี้นะเขาบอกว่าเจ้านี้เนี่ยทำดีที่สุดเลยนะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะจริงหรือเปล่า และที่สำคัญเลยคือน้องคนที่เขาส่งมานี่คือแบบเขาอวยแบบอวยแบบโคตรพ่อโคตรแม่อวยเลยแบบ mod อื่นสู้ mod นี้ไม่ได้เลยอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้นะมันจะ มีเพลงไม่มี และด้วยความที่ mod นี้เนี่ยเป็น mod ที่เกี่ยวกับผมนะซึ่งผมเป็นคนไทยเพราะนั้นคนสร้างเนี่ยน่าจะเป็นคนไทยนะไม่น่าจะใช่ฝรั่งอะไรประมาณนั้นนะ Somewhere in wait what เดี๋ยวก่อน
Three, two, one, go!
What the เดี๋ยวคือชื่อกูชื่อว่ากันก็จริงแต่ไม่ใช่กันแบบนี้สิ และไอ้คำว่า non existent world เนี่ยมึงไปก๊อปมาจากแอนิเมชันกูใช่ไหมอ๋อเพลงโจคาโลเนีย แม่งก๊อปมาจากแอนิเมชันกูแล้วเอามาทำ mod คือแบบเอ้ยมีหน้าจอขาวด้วยว่ะเฮ้ยเจ๊เอาลูกศรหายไปแล้วโอเคฝั่งนู้นกลับมาแล้วต่อไปก็จะเป็นฝั่งผมTurn off music ก็มา ไอ้ boyfriend กูเนี่ย เอาแม่งระเบิด เอาแล้วแม่งหายไปเลย คนสร้าง มึงมีปัญหาอะไรกับกูหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ใช่สิ mod นี้มันต้องดีสิไม่ใช่แบบนั้นเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้อาจจะเกิด bug ขึ้นก็ได้ อาจจะเป็น bug ที่คนทำตั้งใจใส่มาอะไรประมาณนั้น เหมือนเดิมเป๊ะเลย <laughs> Boyfriend คิด โอ้ย อะไรของมึงเนี่ยคนทำมึงคิดอะไรอยู่ โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ลูกศรมหาศาลแม่งมาจากไหนวะ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิเศษนะผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยน boyfriend ให้กลายเป็นปืนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมีสองอย่างที่ผมคิดได้ก็คือ1กูจะหลุดออกจากเกมหรือ2คอมกูจะ shutdown เองเฮ้ยเดี๋ยวทำไมฝั่งPS2มีกันธรรมดากับกันแบบ flip วะ กันธรรมดานี่คือจะเป็นตัวผมหรือเปล่าเนี่ยผมขอลองดูดิ หรือว่าความปกติไม่มีอยู่ใน Mod นี้ โอเค ความปกติไม่มีอยู่ใน Mod นี้ โอเค จังหวะนี้กดเลข7แบบรัวๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน Boyfriend ให้กลายเป็นปืนดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาดูกันนะว่าตัวละครที่ไม่น่าจะมีท่าแบบท่าขึ้นลงซ้ายขวาอย่างเงี้ย แล้วกดลูกศรเพราะว่าแม่งจะหลุดเหมือน Mod อื่น หรือไม่ก็ มีท่าด้วยเหรอ มึงมีท่ากับเขาด้วยเหรอ คนสร้างมึงอ่านใจกูได้หรือเปล่าวะเนี่ย คือผมมันเหมือนแม่งรู้อะว่าผมแม่งจะมาแบบพยายามทำให้เกมหลุดด้วยการใช้ตัวปืนที่ไม่มีท่าให้มากดท่า แล้วเขาก็ทำให้มันไม่หลุดด้วยการใส่ท่า What the fuck ปืนตัวแดง ระเบิด ปืนตัวแดงไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไม่คิดว่าปืนมันจะแดงได้นะน่ะ แม่งปืนแม่งตัวแดงก็ได้กูเพิ่งรู้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะมา test อะไรบางอย่างนะ ก็ตอนที่ผมเปลี่ยน Boyfriend เป็นปืนแล้วเราก็เล่นเป็นปืนอ่ะเราได้เห็นแค่ท่าขวากับท่าขึ้นของปืนใช่ไหมแต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะให้เห็นขึ้นลงซ้ายขวาเลยก็แล้วกันนะ
Three, two, one.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าของเจ้าปืนกันนะ โอ้ ท่ามึงมีแค่นี้กูไม่ต้องดูก็ได้มั้งเนี่ย
Three, two, one, go!